สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมทั้งหลายฮะก็ เมื่อวานเดือดฮะเดือดมากเมื่อวานสิบสิงหานะม็อบสิบสิงหาเดือดมาก ก็ เพื่อนๆน่าจะได้ตามข่าวนะฮะตามสื่อโซเชียลต่างๆมีคงมีคลิปเยอะแยะมีหลักฐานชัดเจนทุกอย่างเพราะว่าทุกคนมีมือถือฮะแล้วก็ถ่ายถ่ายถ่าย ใครเป็นคนทำอะไรก็ต้องรับผิดชอบฮะในเหตุการณ์ต่อไปนะแล้วก็ผมเศร้าใจฮะเมื่อวานก็ มีคลิปคลิปหนึ่งอะนะ อ่ารถมีสองผัวเมียขับมาในม็อบอ่ะผมก็ไม่ทราบนะ ว่าเขามาคาม็อบหรือเปล่าก็โดนพวกคอฝอใช้กระบองฮะทุบ ทุบรถซะเละฮะทุบหน้าผู้หญิงก็ขอร้องพี่อยาอยาอยาอย่าทำหนูอะไรเงี้ยมันทุบแบบเละหมดเลยรถนะไปดูคลิปแล้วกันมีหลักฐานชัดเจนแล้วก็ผมอยากให้เอาผิดฮะพวกนี้คือลุแก่อำนาจแล้วก็ปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบฮะ เขายังไม่ได้ทำเขานั่งในรถเขานะทุบรถเขาเละแล้วฮะมีหลักฐานนะไปไปหาดูเองนะฮะแล้วก็ มีเรื่องมาเล่า หลายเรื่องเนี่ย ผมไม่ได้โหนกระแสนะเรื่องคุณ ลูกนัทคุณธนัท ธนากิจอำนวยเนี่ยเขาชัดเจนมากเมื่อวานผมก็ขอชื่นชมเขาเพราะว่าเขาออกแถลงข่าวให้สำนักข่าวต่างประเทศนะนะ เขาก็แถลงข่าวบอกว่าถึงสำนักข่าวต่างประเทศจดหมายเปิดผนึก บอกว่า ตอนนี้เนี่ยเราต้องการความช่วยเหลือ สิ่งที่รัฐบาลทำกับ เรา คืออาชญากรรมต่อมนุษยชาตินะฮะแล้วก็นักเคลื่อนไหวทางการเมืองแล้วก็บาบาบาแกก็ทำเป็นภาษาอังกฤษเลยฮะส่งปุ๊บ แล้วพอแก โพสต์ปุ๊บนะฮะ ก็มี น่าจะเป็น ฝ่ายเดียวกันสมัยก่อนนะนะเขาเรียกว่าสลิม สลิมขาใหญ่เลยก็โทรมาหาบอกว่าเฮ้ยคุณน่ะเขียนบทความอย่างนี้เนี่ย มันทำความ เสื่อมเสีย ให้แก่ประเทศเอาความในออกนู่นนี่นั่นก็บอกว่าขอให้ลบซะประมาณนั้นนะนะขอให้ลบ อ่าลูกนัดเขาก็เลยตอบโต้เลยเขาบอกว่า โพสต์ใน Facebook เขานะขอชื่นชมเลยผมโคตรชอบเลยเขาบอกว่าสลิมดิ้น เรื่องที่ผมเขียนบทความเปิดผนึกถึงสำนักข่าวต่างประเทศนะบอกสั่งให้ลบว่ามันไม่เป็นความจริงเรื่องในบ้านคุณเอาออกมาทำไมประมาณนี้นะ ลูกนัดเขาเลยบอกว่า พี่ครับพี่ก็อยู่ในบ้านพี่ไปเถอะแล้วเลิกติดต่อผมด้วยเออผมรำคาญความสนิทสนมส่วนตัวเนี่ย จะมาสั่งผมไม่ได้เอออย่าเอาความหวังดีมาอ้างเออก็แกก็โพสต์ผมก็โอ้โคตรสะใจเลยเก็บมาชื่นชมฮะเพราะว่าผมเนี่ยไม่ได้โหนกระแสว่าไอ้ไอ้เรื่องข่าวข่าวเนี่ยผมนำเสนอทุกคนนะอย่างคุณเผ่าไผ่ดาวดินเนี่ยผมก็โคตรชื่นชมเลยก็ตอนนี้ติดคุกไปแล้วครับโดนจับแล้ว จตุพัฒน์ บุญ พักรักษาเนี่ยจบจากม.ขอนแก่นนะนิติศาสตร์บัณฑิตแล้วก็มีรางวัลสิทธิมนุษยชนนานาชาติจากม.ขอนแก่น รางวัลเยาวชนต้นแบบจากรายการคนค้นคิด รางวัลกวางจูเพื่อสิทธิมนุษยชนนะฮะจากประเทศเกาหลีใต้นะได้เงินด้วยน่าจะล้านหนึ่งมั้งนะฮะรางวัลสิทธิมนุษยชนนะเขาเป็นคนที่ว่าโอเคนะน้องไผ่เนี่ยเป็นรุ่นน้องผมนะน้องผมเป็นสิบปีอะแล้วก็ตอนนี้ก็ติดคุกอยู่แล้วก็เคยติดคุกคดีหนึ่งหนึ่งสองฮะ เพราะว่าแกไปโพสต์ข่าวของ บี บี ซี นะ โพสต์ข่าวปุ๊บก็ติดคุก บี บี ซี ก็ลงข่าวเรื่องอ่า เรื่องสถาบันอะไรประมาณเนี้ยนะคุณไผ่เขาก็น้องไผ่ก็มาโพสต์ต่อ แค่นี้ครับติดหนึ่งสองหลายปีฮะติดคุก ก็เลย เรื่องหนึ่งหนึ่งสองก็เลยเป็นเรื่องสำคัญนะเพราะว่าคุณคุณลูกนัทเขาออกมารณรงค์บอกว่า อ่าจะมาเร็วๆนี้จะมีการเคลื่อนไหวพรบนิรโทษกรรมหนึ่งหนึ่งสองอ่ะนะแล้วก็ความเท่าเทียมกันในในในกลุ่มอ่ะ แอล จี บี ที ไอ้ไอ้พวก อ่า คนต้องเท่าเทียมกันประมาณนี้ฮะแล้วก็น้องไอติมมาคุณไอติมอ่ะก็รุ่นน้องผมกันอ่ะเป็นเป็นนักการเมืองที่เพิ่งลาออกจากประชาธิปัตย์ ก็ออกมาพูดบอกว่าเรื่องหนึ่งหนึ่งสองบอกว่ากระดุมเม็ดแรกเนี่ย ในการต่อสู้เรื่องประชาธิปไตยเนี่ยคือยกเลิกหนึ่งหนึ่งสองยกเลิกนะฮะเพราะว่ามันมันเป็นกฎหมายที่ไม่เป็นธรรมอะใครๆก็ฟ้องร้องได้ฮะคือมัน ใครกูโกรธมึงกูเกลียดมึงอย่างไงป้าแดงน้อยนี่ก็มีหน้าที่ไล่ฟ้อง เรื่องหนึ่งหนึ่งสองฟ้องเป็นร้อยๆคดีแล้วก็มีหลายคนพวกโหนเจ้านะมาฟ้องหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยเยอะแยะ เราจำสมัยอากงได้ไหมเล่าให้ฟัง อากงที่ตายในคุกอ่ะคนหนำแดงเนี่ยอากงแก่มากเป็นชายชราคนจีน ก็เป็นคนที่ว่า สลิมนะฮะบ้านบ้านอากงนี่ติดรูปสถาบันรูปเจ้าในหลวงเยอะแยะแล้วแกก็ใส่เสื้อเหลืองเต็มที่แล้ววันวันดีคืนดีก็มีเลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์นะ ผมจำชื่อมันไม่ได้ละผมไม่อยากจำชื่อมันมันไปฟ้องอากงว่าหมิ่นพระราชินีนะฮะ มีหลักฐานทางมือถือ อากงจะพิมพ์ภาษาไทยไม่เป็นเลยเออไอ้นี่มากล่าวหาปุ๊บ ประทับรับฟ้องติดคุกยาวสรุปอากงตายในคุกฮะตายในคุกเพราะคดีเนี่ยหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยก็เลยมีเรื่องมาเล่าว่าเป็นเป็นกฎหมายที่ไม่เป็นธรรมทำให้คนเนี่ย โดนกลั่นแกล้งคนโดนกล่าวหานะฮะระบบกล่าวหาบ้านเราคือบ้านเราคือระบบกล่าวหาก็ต้องระวังฮะแล้วก็ตอนนี้คนรุ่นใหม่เนี่ยก็ออกมาต่อต้านมา มาเรื่องเนี่ยขอให้ยกเลิกหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยคือกฎหมายที่ไม่เป็นธรรมนะขอให้มัน อยู่ในระดับมาตรฐานสากลหน่อยว่าตอนนี้มันแม่งกูโกรธใครกูฟ้องมึงได้นะเฮ้ยมึงหมิ่นเออ นายหมูนายหมานายกานายไก่แม่งฟ้องได้หมดก็ติดคุกกันหัวโตแบบไม่ยุติธรรมอะ มันมันก็ต้องแก้ไขฮะอะไรไม่ดีก็ต้องปฏิรูปแล้วก็แก้ไขนะฮะไม่ใช่ว่าเราจะมาล้มล้างนู่นนี่นั่นนะไม่เกี่ยวนะคือยกเลิกอันที่มันไม่เป็นธรรมนะก็เก็บมาเล่านะ อย่าง อัปเดตนะก็แกนนำ ทุกคนเนี่ยน่าจะโดนจับเกือบหมดแล้วนะเพนกวินก็โดนจับแล้วอ่าอานนท์ทนายอานนท์นี่ก็ไปมอบตัวเองก็โดนจับติดคุกอยู่ อานนท์นี่ก็เป็นทนายสิทธิมนุษยชนนะช่วย ช่วยคนเยอะฮะเรื่องคดีไม่เป็นธรรมคดีทางการเมืองเนี่ยตัวเองก็โดนเองตอนนี้ แล้วตอนนี้นะมีมีข่าวดีด้วยมีคนเสนอ อ่าชื่อทนายอานนท์นำพาเข้าชิงรางวัลโนเบลฮะสาขาสันติภาพนะ เสนอชื่อไปแล้วก็ลองดูว่าจะได้จะได้รางวัลนี้เปล่าว่าอ่าเขาเพิ่งได้รับรางวัลอ่ากวางกวางจูเหมือนกันนะอานนท์น่ะกวางจูจากเกาหลีใต้ ได้ ได้เงินล้านหนึ่งอ่ะประมาณล้านหนึ่งอ่ะได้รางวัลปีนี้เองครับปีสองห้าหกสี่นี่เองฮะได้รางวัล อ่าเขาเรียกว่ารางวัลกวางกวางจูนะฮะ เพื่อสิทธิมนุษยชนนะอ่าแล้วก็แล้วเขาได้รางวัลหลายรางวัลนะอานนท์น่ะมีอีกหนึ่งในร้อยบุคคลที่สร้างแรงกระเพื่อมในสังคมนะฮะจากนิตยสารไทม์นะปีสองห้าหกสี่ก็เอาง่ายว่าคนมีคุณภาพฮะอานนท์คนมีคุณภาพแล้วก็ได้รางวัล อะไร Person of the Year บุคคลแห่งปีอ่ะปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ก็ถ้าคนไม่คุณภาพคนคนไม่มีอุดมการณ์เนี่ยคงไม่ได้รางวัลจากต่างประเทศนะต่างประเทศนี่เขาไม่ว่าแม่งอยู่เฉยเขาเขาให้มานะ ยัดชื่อยัดชื่อนะคือมันต้องมีคุณภาพจริงอะถึงได้ก็ก็เก็บมาเล่าฮะ อย่างคุณลูกนัทนี่ก็ตอนนี้ก็เริ่มเริ่มเคลื่อนไหวหนักขึ้นเพราะว่าเมื่อวานนี้ก็ชัดเจนเลย ขึ้นไปปีนบนบนปืนนะตรงอนุสาวรีย์ ชัยสมรภูมิแล้วก็โบกธง นู่นนี่นั่นแล้วก็บอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวผมจะลุยเต็มที่แล้วประมาณนั้นก็ให้กำลังใจกันครับฝ่ายประชาธิปไตยทุกคนนะแล้วก็การเวลาพิสูจน์คนครับพิสูจน์คนจริงๆก็ อย่าลืมรักษาสุขภาพครับทุกท่านที่อยู่ฝ่ายประชาธิปไตยนะฮะ ก็ ออกบ้านอย่าลืมใส่แมสเข้าบ้านอาบน้ำทันทีนะอย่างเอออีกเรื่องนึง อย่างเมื่อวานที่บอกว่ามีตำรวจโดนยิงที่ขาเนี่ย ก็ผมก็ขำนะน้องนักข่าวโทรมาบอกผมพี่ไอ้เหี้ยแม่งตำรวจยืนเต็มไปหมดเลยนะคอฝอเต็มไปหมดปุ๊บ แป๊บแป๊บโดนยิงที่ขาแล้ว ไอ้อะไรวะไอ้จอห์นวูเหรอไอ้จอห์นอะไรวะที่ว่าจอห์นจอห์นอะไรที่ว่าเป็นมือปืนวิถีโค้งเก่งๆอะนะ มึงจะเก่งขนาดนี้วิ่งยิงแบบวิถีโค้งเหรอเมียวมามาใส่ขาคนเนี่ยในในม็อบเนี่ย มันเก่งขนาดนั้นแหละฮะไอ้ไอ้คนยิงอะนะก็เลยเก็บมาเล่าแล้วก็นักข่าวก็ขำกิ้งเลยบอกว่าโอ้โหลากมือผมเลยครับเออไม่ถ่ายรูปถ่ายรูปเนี่ยทำข่าวหน่อยเห็นไหมโดนทำร้ายโดนยิงนู่นนี่นั่นบาบาบาโดนยิงที่ขาฮะจากคนยืนเยอะๆเนี่ยโดนยิงที่ขาเนี่ยวิถีโค้งอะโคตรสุดยอดเลยเก็บมาเล่าครับของเขา ดูแลตัวเองครับสวัสดีครับมโนกนขกครับ ปฏิการจงพินาศครับประชาชาติจงเจริญครับประชาชนจงเจริญครับสวัสดีครับ ดูแลตัวเองครับสวัสดีครับ